วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมุกจีบสาวและมุกคุยกับแฟนนะคะ ที่เป็นภาษาจีนกันเนาะว่าชาวจีนนะคะเขาจะคุยกันยังไงบ้าง เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ มุกที่หนึ่งเรามาดูกันนะคะ ผู้ชายนี่เธอดูเขาคนนั้นนะ你的长得像他你的长得像他นี่เธอดูเขาคนนั้นนะ ฝ่ายผู้หญิงนะคะก็คือเสี่ยงเฉยเสี่ยงเฉยเหมือนใครหรอคะ ผู้ชายก็จะตอบว่า我像一人的女朋友我像一人的女朋友แฟนคนต่อไปก็คือฉันไงนะคะ ประมาณนี้ก็คือเป็นลักษณะเป็นการจีบสาวทั่วๆไปนะคะ มุกที่สองผู้ชายนะคะก็คือ我可以向你问路吗我可以向你问路吗ฉันขอถามทางเธอได้ไหม ผู้หญิงบอกว่า去哪里去哪里ไปที่ไหนหรอคะ ผู้ชายก็จะตอบว่า到你心里到你心里ไปข้างในหัวใจของเธอไงนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นมุกที่สองเรามาดูอันที่สามกันนะคะผู้ชายก็คือ你可以笑一个吗你可以笑一个吗เธอช่วยส่งยิ้มให้หน่อยได้ไหมนะคะ ผู้หญิงล่ะบอกว่า为什么啊为什么啊ทำไมหรอ ฝ่ายผู้ชายนะคะก็คือโอ้我咖啡忘加糖了โอ้我咖啡忘加糖了อ๋อกาแฟของฉันลืมใส่น้ำตาลไงนะคะ ก็เลยให้ช่วยส่งยิ้มไปหน่อยนะคะ ก็เลยมีความหวานนิดนึงเนาะมาดูมุกสุดท้ายกันมุกที่สี่นะคะ ผู้ชายก็คือ你在干嘛呢你在干嘛呢เธอทำอะไรอยู่ ผู้หญิง怎么了怎么了ทำไมหรอ ผู้ชายนะคะ没什么特别的事没什么特别的事ก็คือไม่มีอะไรหรอกนะคะ只想听听你的声音只想听听你的声音แค่อยากจะได้ฟังเสียงเธอเท่านั้นเองนะคะ จริงๆ ตัวประโยคตัวนี้ส่วนใหญ่เราก็จะคุ้นๆกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเวลาเราจะสื่อออกมาเป็นภาษาจีนน่ะ เราไม่มั่นใจไงเนาะว่าจะใช้กันยังไงนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย